สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 67 เป็นข่าวระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2567 ข่าวแรกนะคะมาจากกรมการค้าต่างประเทศนะคะ เป็นประกาศลงวันที่ 12 มกราคม 2567 เป็นเรื่องการขอรับหนังสือสำคัญการส่งออกนำเข้าสินค้าโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แบบไร้เอกสาร พ.ศ. 2567 ซึ่งประกาศในราชกิจจาวันที่ 31 มกราคม 2567 แต่ประกาศนี้นะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 12 มกราคม 2567 เป็นต้นไป เป็นประกาศที่กำหนดแบบคำขอและวิธีการขอชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะคะ เพื่อให้ผู้ที่จะเข้ามาขอรับหนังสือสำคัญทุกประเภทที่ออกโดยกรมการค้าต่างประเทศนะคะ มีไว้ใช้ในระบบการออกหนังสือสำคัญการส่งออกนำเข้าสินค้า ที่เรียกว่าระบบ DFT Smart I นะคะ ก็เป็นเรื่องของการขอชื่อ username กับ password นะคะ นอกเหนือจากนั้นในประกาศนี้ยังบอกว่าการส่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะจะถือตามวันและเวลาราชการที่ระบบได้รับข้อมูลและถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ยื่นขอรับหนังสือ เว้นแต่นะคะในตัวหนังสือ สำคัญสำหรับการส่งออกนำเข้าเนี่ยค่ะมีกฎหมายกำหนดวิธีการยื่น เป็นการเฉพาะก็ให้ถือตาม ข้อบังคับของกฎหมายนั้นๆนะคะ คำขอที่ได้ยื่นไว้ก่อนประกาศนี้ก็ให้พิจารณาดำเนินการตามหลักการในขณะที่ยื่น ข่าวที่2นะคะมาจากกรมเจ้าท่า เป็นข้อบังคับว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและค่าธรรมเนียมการตรวจและออกใบสำคัญรับรองการตรวจเรือเพื่ออนุญาตให้ใช้เรือและใบสำคัญแสดงการตรวจเรือเพื่อจดทะเบียนเรือไทยสำหรับเรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นฉบับที่2นะคะพ.ศ. 2567 ประกาศในราชกิจจาวันที่ 31 มกราคม 2567 ซึ่งข้อบังคับนี้ก็บังคับใช้วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานะคะ เป็นการแก้ไขยกเลิกเพิ่มเติมข้อบังคับ ต่างๆที่ออกในปี 2563 นะคะ เพื่อให้มีการจดทะเบียนเรือไทยซึ่งเป็นเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งอาจจะมีข้อบังคับที่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะคะ ข่าวที่3นะคะมาจากกรมประมงเป็นประกาศเรื่องกำหนดรายการวิธีการในการบันทึกและวิธีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรือประมงที่เข้าใช้บริการขนถ่ายสัตว์น้ำหรือนำสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นท่าเทียบเรือประมงของเจ้าของท่าเทียบเรือประมงพ.ศ. 2567 ประกาศในราชกิจจาวันที่ 30 มกราคม 2567 ตัวประกาศนี้บังคับใช้นะคะตั้งแต่ 31 มกราคม 2567 เป็นต้นไป ประกาศนี้จะยกเลิกตัวประกาศกรมประมงเมื่อปี 2562 นะคะในเรื่องเดียวกันนี้ และในประกาศใหม่ก็กำหนดวันเวลานะคะที่จะให้เจ้าของท่าเทียบเรือประมงหรือผู้ประกอบกิจการแพปลาเนี่ยค่ะซึ่งมีเรือประมงเข้ามาขนถ่ายสัตว์น้ำนะคะบันทึกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเรือประมงที่เข้ามาใช้บริการขนถ่ายหรือมีการนำสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นท่าเทียบเรือนะคะแล้วก็เป็นการบันทึกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ ข่าวที่ 4 มาจากกรมประมงเช่นเดียวกันนะคะเป็นประกาศลงวันที่ 22 มกราคม 2567 เป็นเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจรับรองแหล่งผลิตกุ้งเพื่อนำเข้ามาเพาะพันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้สนใจจะนำกุ้งมาเพาะพันธุ์ในประเทศไทยจะต้องยื่นคำร้องขอรับรองแหล่งผลิต โดยยื่นคำขอ ให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศนะคะตามกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์ ในประกาศนี้จะกำหนดวิธีการตรวจสอบการรับรองของตัวเจ้าหน้าที่กรมประมงแล้วก็วิธีการอุทธรณ์หากกรมประมงไม่รับรองแหล่งผลิตนั้นๆนะคะ หากมีการรับรองแหล่งผลิตแล้วหนังสือรับรองจะมีอายุคราวละ3 ปีนับแต่วันที่ออกหนังสือ ข่าวที่ 5 นะคะมาจากกรมสรรพสามิตเป็นประกาศลงวันที่ 28 ธันวาคม 2566 เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการรับสิทธิ์ตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ระยะที่ 2 นะคะซึ่งประกาศในราชกิจจาวันที่ 29 มกราคม 2567 บังคับใช้ตั้งแต่ 10 มกราคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ ในประกาศนี้ก็จะกำหนดการสมัครขอรับสิทธิ์นะคะและก็กำหนดเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าประเภทต่างๆ และก็กำหนดเงื่อนไขคุณสมบัติข้อกำหนดของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ในประกาศนี้ก็จะมีบทลงโทษกรณีไม่สามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขนะคะ ข่าวสุดท้ายนะคะมาจากอย.และกพร.นะคะเป็นประชาสัมพันธ์การอำนวยความสะดวกในเรื่องการอนุญาตการนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน ผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ซึ่งจะนำเข้ามาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอย.และกพร.นะคะ ไป ดำเนินการเพื่อให้มีการอำนวยความสะดวก ให้การนำเข้าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะสามารถนำเข้ามาแล้วก็ได้รับอนุญาตในระยะเวลา รวดเร็วนะคะเพียงพอที่จะทำให้การถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคะอย.และอย.ก็ได้แจ้งว่าก็ต้องให้มีการเตรียมเอกสารเช่นข้อมูลฉลากสินค้ารูปภาพนะคะเอกสารแสดงความปลอดภัยของสินค้าที่จะนำเข้ามาแล้วก็หนังสืออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ จากนั้นก็ส่งเอกสารขอในระบบ e-submission อย.บอกว่าพร้อมอนุมัติภายใน 24 ชั่วโมงนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เมื่อมีการอนุญาตแล้วก็จะบูรณาการร่วมกับกรมศุลกากรและกรมการท่องเที่ยวและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะควบคุมดูแลให้มีการนำไปใช้เฉพาะตามเจตนารมณ์ก็คือการถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยนะคะ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 1556 หรือ 025907000 นะคะต่อ 799180 หรือ 79935 นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตัวอย.และกพร.ร่วมกันอำนวยความสะดวกนะคะและทั้งหมดนี้คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม